ตื้มไหม
ตึ้มไหมตึ้มไหมอ้าว
ตื้มไหม
ไปตึ้มไหมแล้วก็
เอ้ย <laughs> ตื้มเลยอ่ะ ซูมไปดูใกล้ครับ โอ้ดำแล้วลูก เขาจะตื้มไหมอ่ะ <laughs> อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับดังๆสิ
สวัสดีครับ
ยาวทำไร
มาดูตังกับรถไม่พอ
รถ โอ้ไหนอยู่ไหนรถดำรถแมคโคร
นู่นนู่น
ไหน อยู่นู่นเหรอ ไหนชี้ดูหน่อยอยู่ไหน โอ้เอาไปดูเลยไปทางนั้นไปเดินไปเลย อะไรมาแล้วมาแล้ว นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ว้าคันใหญ่มากเลยครับ ดูสิมันตักแล้วครับโอ้ย
คนนี้ไง
เออทางนี้ครับท่านผู้ชมรถดั้มครับ โอ้มาแล้วครับหุยยามไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยยิงเงิน
มันจะไปไหนอ่ะ รถดั้มมันจะไปไหนลูกหื
ว้ายมันจะมาแล้ว
ใช่เหรอมันจะไปไหน
จะมาเฮ้ยมันจะมา
มันถอยเฉย <laughs> เพียงหันหน้ามา <laughs> มีกี่คันครับวันนี้ครับ
หนึ่งสองสามสี่
วันนี้พี่อาพารถดั้มมากี่คันครับ
ละ หนึ่ง มีหลายคันอ่ะ
หลายคันเหรอครับโอ้
หลายคัน
วันนี้มารับงานที่ไหนครับ
ที่นาเป็นสี
โอ้รับงานที่นาตาสีเหรอครับ แล้วรถแม็คโครมากี่คันครับวันนี้
หนึ่งคัน
หนึ่งคันอ๋อ อันนี้จะขุดอะไรครับเนี่ยขุดอะไร
ดิน
ขุดสระเหรอ
จะ
ขุดสระขุดเอาไปไหนลูกเอาแล้วฝั่งนี้ล่ะ โอ้ฝั่งนี้ก็สระน้ำนี่ โอ้ยังไม่เสร็จใช่ไหม โอ้ยังไม่เสร็จนะครับ ฝั่งนี้ก็ขุดสระอีกใช่ไหมครับ โอ้ นี่นะรถแม็คโครครับ กำลังปาดหน้าดิน ทำขอบ ทำขอบสระ ให้มันเป็น slope ให้มันเอียงไง ให้ขอบสระมันเอียง อ่าสวยงามมากครับฝีมือครับ สุดยอดครับ โอ้ค่อยๆตักแล้วครับโอ้ตักแล้วครับ โอ้ถอยสิลูกบอกเขาถอยสิ
ถอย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 
ซูมไปดูใกล้ครับ โอ้ตักเยอะมากเลยครับ ไปดูคันนี้
อืม อืมอ่า ทำไมไม่ทำ
คันนี้ดำอะไรอ่ะ
น้ำดิน
ดินไม่เห็นมีเลย
เดิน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 
โอ้คันนั้นก็ดำนู่นคันนั้นดำดินนู่น
คนนี้ไม่
เราไปดูใกล้กันไหม โอ้เขาดำลงแล้วครับ อ่าลุยเลยครับ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ลุยงานต่อเลยนะครับ เท่าแก่ พี อาร์ วันนี้มาทำอะไรครับ
ตั้งรถแมคโคร
อ๋อเท่าแก่เอารถดั้มกับรถแมคโครมาขนดินเหรอครับ
ขนดิน
วันนี้มารับงานที่ไหนครับ
ที่นี่
ที่ที่นาใครครับ
ที่นาภาษี
อ๋อ จะเสร็จไหมครับวันนี้
ยังครับ
ยังเหรอวันนี้จะเสร็จไหมวันนี้
จะเสร็จครับ
จะเสร็จอยู่
เสร็จดู
อืม
อืม
วันนี้จะมา เข็นดินกี่คันกี่คันรถครับกี่รอบ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้มาสี่คันเหรอ โอ้มาสี่คันห้า ห้ากับรถอะไร
รถแมคโคร
รถแมคโครเป็นห้าคัน โอ้มาแล้วมาแล้ว เขาจะดั้มตรงนั้นเหรอลูก อ๋อเขาจะดั้มตรงนั้นนะครับ โอ้ดำแล้วลูก เขาจะตื้มไหมอ่ะ
อืม อืมอืมอี อี
เขาเขาจะตื้มไหมอ่ะ
อุ้ยอีอุ้ยอีอุ้ยอีอุ้ยไอ้
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้
เออมาแล้วเอาดั้มลงแล้ว
ย
ทำไมตื้มเลยอ่ะ <laughs>
ทำไมไม่ตึ้มเนี่ย
อะไรสิ เอาไปแล้วไปแล้ว ไอ้คันนี้ก็มาแล้ว เอาจับไว้จับไว้ <laughs> ไม่ต้องกอด กลัวเหรอลูกนี่เขาจะมาดับตรงนี้ให้เราดูเลยเนี่ย อ่ามาดูตรงนี้
อย่าดู
ถอยมา นี่นี่นี่ ไหนมาแล้วถอยมาครับอ่ะโบกสิลูกโบกโบก อ่าดำเลยดำเลยบอก
ตั้งคนจำไว้
พอพอเออดำดำ
ดำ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 
เออ เฮ้ยดำแล้ว อะไรอะไร
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ สุดยอดมากครับ
โอ้
ตื้มไหม
ตึ้มไหมตึ้มไหมอ้าว
ตื้มไหม
ตึ้มไหมตึ้มไหมแล้ว
เอ้ย <laughs> ตื้มเลยอ่ะ เออ ตื้มเลยครับ โอ้โหวิ่งเร็วมากครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ อ่างั้นเราปล่อยให้ แม็คโครกับรถดั้มเพียทำงานก่อนเนาะ เออเราไปรอที่บ้านพรุ่งนี้เข้ามาดูใหม่ไหม
โอเค
โอเคนะพรุ่งนี้เข้ามาเก็บงานเนาะ อ่าบ๊ายบายผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
อ่าอย่าลืมเลย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง และติดตามคลิปใหม่คลิปใหม่ๆของน้องพีอาร์ด้วยครับ
บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบาย
โอเคไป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  เอายังไม่เสร็จอีกเหรอ <laughs> อ้าวไปไปไป
ยังไม่เสร็จ ไป
เออ <laughs> โอ้ย ไปไปกันเถอะอ่ะ บ๊ายบายจริงๆด้วยบ๊ายบายจริง
บ๊ายบาย
ครับ